ร้อยโลละหกสิบบาทสองโลร้อยนะคะมาซื้อหากันได้ สนใจซื้อองุ่นแดงไร้เม็ดหยดน้ำโลละหกสิบบาทสองกิโลร้อย มาซื้อไว้กินไว้ทานกันได้เลยนะคะองุ่นแดงไร้เม็ดหยดน้ำ
สวัสดีกันยามเช้าๆอีกรอบนะครับ
โลละหกสิบบาทสองโลร้อยเนื้อแน่นหวานอร่อยนะคะมาซื้อกันได้
ตอนนี้พี่ตูบอยู่หน้าค่ายจักรพงศ์นะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
สนใจซื้อองุ่นแดงไร้เม็ดหยดน้ำมากันได้เลยนะคะมาซื้อมาทานกันได้
ตอนนี้ กำลังจะมีขบวนรถไฟวิ่งผ่านนะครับ
องุ่นแดงไร้เม็ดหยดน้ำมากันแล้วนะคะโลละหกสิบบาท โลละหกสิบสองกิโลร้อยนะคะจะซื้อรีบมาซื้อกันได้เลย สนใจจะซื้อองุ่นแดงไร้เม็ดหยดน้ำโลละหกสิบบาทสองกิโลร้อย มาซื้อองุ่นไว้กินกันได้โลละหกสิบบาทสองกิโลร้อย องุ่นแดงไร้เม็ดหยดน้ำนะคะโลละหกสิบบาทสองกิโลร้อย
ขบวนรถออกจากสถานีรถไฟปราจีนบุรีนะครับ มุ่งหน้าไปกบินทร์บุรีนะครับ อันนี้นั่นแหละครับ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ กรุงเทพ สถานีหน้าสถานีประจันตคามนะครับ
สองกิโลร้อยนะคะองุ่นแดงหวาน โลละหกสิบบาทสองกิโลร้อย หวานอร่อยชื่นใจกันนะคะมาซื้อกันได้ ซื้อกันได้เลย โลซื้อองุ่นแดงไร้เม็ดหยดสนใจจะซื้อองุ่นแดงไร้เม็ดหยดน้ำไว้กินไว้ทานมาซื้อหากัน